สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับผม DarkHeart ก็วันนี้เป็นวันจันทร์ใช่ไหมเราก็ต้องมาอยู่กับ Minecraft นั่นเองครับสำหรับ อี พี ก่อนเนาะผมก็ได้ทำการหาเหล็กเจอแล้วครับผม ในที่สุดผมก็หาเหล็กเจอแล้วนะครับนะนี่ซึ่งเป็นก้าวที่สำคัญมากนะเพราะในที่สุดผมก็ได้ทำการหาเหล็กเจอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะ อี พี นี้ผมมาทำอะไรนะครับนะ ผมก็คิดว่าผมจะมาสร้างบ้านต่อหรือตกแต่งบ้านอะไรประมาณนี้เนาะไม่สิต้องเรียกว่าตัดไม้ดีกว่าครับนะ อี พี แรกๆมันจะน่าเบื่อหน่อยครับ เพราะว่าทรัพยากรยังไม่พอเนาะผมก็จะเล่นแบบให้ดูแบบเรียวๆเลยเนาะแบบสมมติแบบผมจะไม่มีการตัดเลยนะ Minecraft เนี่ยอีกอย่างคือผมขี้เกียจตัดด้วยแหละผมสารภาพเลยว่าผมค่อยขี้เกียจตัดเนาะเพราะเวลาผมจะตัดแต่ละตัดเนี่ยเดี๋ยวผมเอา pickaxe pickaxe เพชรเข้าไปเก็บในกล่องก่อนดีกว่าจะได้ไม่เผลอสมมติแบบตายจะได้มันจะได้ไม่หายไปนะครับนะใครที่ยังใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กับกด sub ให้ผมเนาะแต่ถ้าเกิดยังไม่ชอบก็ยังไม่ต้องกดก็ได้นะครับโอเคไปดูกันเลยผมก็จะทำการตัดไม้ผมคิดว่าจะถางในตรงนี้หายไปเลยเนาะอือฮึน่าจะง่ายที่สุดครับช่องผมใกล้ยี่สิบ sub แล้วถ้าวันนี้ยี่สิบ sub ได้จะเป็นอะไรที่ดีมากนะครับนะถ้ายี่สิบ sub ผมจะมีทำคลิปเป็นแบบให้มาเลือกเนาะว่าจะให้เฉลิมฉลองเป็นยังไงเนาะแต่ก็ต้องมาดูอีกทีว่าวันนี้จะยี่สิบ sub หรือเปล่านะครับผมโอเคนะตัดไม้ไปเลยตัดตัดเข้าไปเรียบร้อยครับนะผมคิดว่าผมจะตัดจนกว่าผมจะได้สักสามสิบสองอันนะครับนะถ้าได้สามสิบสองอันแล้วไม่น่าจะต้องตัดอีกนานเลยครับน่าจะแบบอยู่ได้ยาวๆเนาะเพราะผมไม่ใช่คนที่ใช้ไม้อะไรเยอะขนาดนั้นนะน่าจะอยู่ได้สักสามสี่ อี พี ได้แล้วนะอือฮึโอเคครับนะเรียบร้อยอืมผมคิดว่าผมได้ไม้มาค่อนข้างเยอะนะถึงสามสิบสองอันหรือยังครับเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะอ้าวอันนี้ตอของมันอยู่ไหนครับอ๋ออยู่ตรงนี้โอเคตอนนี้ได้สามสิบอันแล้วครับแค่นี้ผมว่าพอแล้วล่ะโอเคครับนะเอาไม้ที่ผมไม่ใช้ไปเก็บกันเลยดีกว่าเนาะวันนี้ก็คิดไปคิดมาผมไม่ตกแต่งบ้านดีกว่าเอาคนดูบอกไอ้นี่สรุปเองจะตกแต่งบ้านหรือไม่ตกแต่งบ้านสรุปผมไม่ตกแต่งบ้านเลยคิดว่าผมจะมาทำฟาร์มเนี่ยครับอืมทำฟาร์มน่าเป็นเรื่องที่ดีเนาะแต่ว่ากระดูกผมไม่ค่อยมีแต่ว่าก็ทำฟาร์มนะครับไม่ได้ทำให้มันโตหมดเนาะโอเคครับนะพอพูดแล้วก็มาทำกันเลยดีกว่าขั้นแรกสุดผมคราฟกล่องมาเก็บของก่อนสักสี่อันไปเลยเผื่อไว้โอเคผมวางกล่องไม่ไม่เอาตรงนี้สิเอาเอาข้างบนข้างบนได้ปะ เก็บ อย่าไม่ดีอย่างนี้ไม่ดีตื่นขึ้นมาเดี๋ยวโดนกล่องทับหน้าครับนะโอเคครับได้กล่องแล้วเนาะผมคิดว่าผมจะเก็บพวกของที่ไม่จำเป็นเข้าไปเนาะมีเสียงแก๊กๆขออภัยนะมันเป็นเสียงเคสของผมเนาะโอเคครับเอาของที่ไม่จำเป็นใส่เข้าไปเลย พวก redstone น่ะไม่จำเป็นนะครับนะ แต่ไม้อะจำเป็นนะไม้จำเป็นแอปเปิลจำเป็นครับเอาไว้เป็นเสบียงก็ได้เอ้ยแต่มันมีเสบียงอยู่แล้วงั้นไม่จำเป็นก็ได้ โอเคเนาะ ได้มาจำนวนหนึ่งแล้วเนาะโอเคครับออกไปนอกบ้าน เอ้ยหมาครับโอเคมีหมาด้วยแต่ผมไม่มีกระดูกเลยครับ เอ้ยไม่เป็นไรครับนอนเลย นอนนอนนอนผมสแปมที่เตียงเลยแล้วกันจนกว่ามันจะให้นอนนะครับ ให้นอนยัง ให้นอนได้แล้วมั้ง โอ้โห เนี่ย ให้นอนได้แล้วมันตกซะขนาดนี้แล้วพระอาทิตย์อะนะ เออเนี่ยแหละครับ โอเคเราจะไปทำฟาร์มอะไรวะหลังจากตื่นเช้ามาเราจะไม่ให้ซอมบี้ได้เกิดนะ อืม เอ๊ะ กดไปโดนกล่องเนาะ โอเคครับ เอ่อผมคิดว่าผมจะทำฟาร์มหน้าบ้านตรงนี้เลยแล้วกันเนาะว่าแล้วผมเดี๋ยวผมเข้าไปครับอุปกรณ์เลยแล้วกันโอเคไป ขั้นแรกผมคิดว่าฟาร์มอะต้องคราฟแน่ๆครับเป็นโฮเนาะ โฮของผมผมคิดว่าผมจะเอาแค่โฮหินพอเนาะ โฮหินแต่ผมไม่มีหินต้องไปเอาในกล่องนะ หินโฮหินโฮหินโอ้ไก่ไก่ปิ้งอยู่แล้วโอเคครับดี นี่ครับโฮหินเนาะพลั่วหินครับนะโอเคครับหลังจากที่ผมได้พลั่วหินมาแล้วผมคิดว่า ผมจะทำการถางเลยแล้วกันเนาะอ้อต้องการน้ำด้วยนี่ น้ำเดี๋ยวต้องทำถังน้ำก่อน เออเดี๋ยวผมจะให้เกร็ดความรู้เล็กน้อยเนาะว่าน้ำเนี่ยมันสามารถกระจายได้น้ำแค่บล็อกเดียวเนี่ยสามารถกระจายได้ถึงสูงสุดสี่ สี่บล็อกรอบด้านเนาะ นะครับนะสี่บล็อกรอบด้านเป็นไงมันก็จะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวผมทำให้ดูแล้วกันเนาะ โอเคแป๊บนึงนะอาหารผมหมดละเดี๋ยวกินก่อน โอ้โหเสียงเอฟเฟกต์ดังไปไหนครับผม โอเคครับแต่ผมคิดว่ายังไม่น่าจะต้องปรับหรอกเนาะ โอเคเนาะอย่างแรกคือเราผมจะทำการนับหนึ่งสองสามสี่ครับ แล้วก็วาง นี่ครับที่ผมบอกเนาะว่าน้ำมันสามารถกระจายไปได้สี่บล็อกมันก็จะประมาณนี้ หนึ่งสองสามสี่กระจายได้หนึ่งสองสามสี่มันกระจายไปถึง อันนี้ก็ถึงครับอย่างนี้ก็ถึงนะ แล้วแล้วแล้วไม่ใช่แค่นี้เนี่ยเท่านี้ครับทั้งเวิร์กเนี่ยครับถึงหมดเลยเนาะนะครับนะฉะนั้นคือแบบมันมันง่ายมากในการทำฟาร์มนะครับนะ คือน้ำแค่บล็อกเดียวอ่ะ ไอ้ที่คุณเห็นว่าคนอื่นเขาทำกันแบบโอ้โห อลังการเลยนะคือเขาเน้นอลังการเนาะแต่ว่าเอาจริงๆคือง่ายที่สุดอะแล้วได้ ใช้ทรัพยากรน้อยที่สุดแล้วง่ายที่สุดก็จะประมาณนี้นะครับนะ สาเหตุที่ผมไม่ทำข้างริมทะเลเพราะว่าผมขี้เกียจ โอ้โห อะไรครับเนี่ย เดี๋ยวนะ อ๋อแต่ตรงนี้มันไม่นี่อยู่แล้วงั้นก็โดดทับไปเลย ครับ เรียบร้อยครับนะฟาร์มโง่ๆของเราเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับนะ นี่ครับมันก็จะดูโง่ๆอย่างนี้เนาะ ดูโง่มากครับ นะเราก็จะทำการ ก่อนหน้านะผมคิดว่าผมจะเอาเมล็ดมาโรยแล้วกันเมล็ดผมก็จะมีอยู่แค่นี้เอาแครอทด้วยแล้วกันเนาะ ผมยังไม่ได้เก็บไอ้นี่ใส่กล่องเลย อึ๊บ โอเคเรียบร้อยผมยังไม่มี bone meal เลยครับ เพราะว่ายังไม่มี bone meal เนาะ bone meal bone meal ไม่มีกระดูกสักชิ้นครับผมอนาคตผมอาจจะต้องสร้างมัน ล่า monster เนาะต้องไปล่า monster ครับโอเคครับนะ ผมคิดว่าน่าจะต้องเอา เอาอะไรดี อ๋อใช่ใช่ใช่ fence ครับรั้ว ข้ามมาเลยโอ้ดูท่าจะอยู่ได้แค่ตอนนี้นะครับเนี่ย บอกว่าอยู่ได้นานอือหือมันจะหมดละ โอ้โห หมดใน part นี้เลยไหมเนี่ยเรียบร้อยครับหมดใน part นี้แน่นอนเนาะถ้าจะขนาดนี้ครับ เฮ้ยครับทำให้มันหมดไปเลยนะ เออนึกว่าจะอยู่ได้อีกนานหน่อย แต่มันกลับหมดใน part นี้ซะได้นะผมทำไว้ สามสิบหกอันครับถ้าเกิดมันเกินก็ไม่เป็นไรเนาะ ไม่ขาดใช่ไหม ใช่ไหมมันควรจะไม่ขาดนะถ้าขาดผมไม่รู้จะพูดไงละ โอเคครับทำเป็นรั้วอย่างนี้เลย รั้ว ผมกันตรงนี้ไว้หน่อยดีกว่า เดี๋ยวเผื่อเผื่อตกนะครับถ้าเกิดตกไปจะได้ไอ้นี่ได้นะ เอ้ยมันจะได้ไม่ตกนะครับนะ สร้างเป็นเดี๋ยวสร้างเป็นประตูรั้วไว้ตรงนั้นด้วยแล้วกันเนาะ โอเคครับนะเดี๋ยวผมจะต้องทำการทุบบล็อกหญ้าตรงนี้นะเพราะถ้าเกิดผมไม่ทุบบล็อกหญ้าตรงนี้เนี่ย monster มันสามารถเดินเข้ามาได้อย่างง่ายดายครับนะ ต้องทำการทุบตรงนี้ไปก่อนเนาะ โอเคครับ อ้าวซวยแล้วครับโอ้ผมไม่น่าเลยดีนะแครอทแตกแค่อันเดียว วางเข้าไปเหมือนเดิมครับ แล้วก็ แต่ว่าถ้าเกิดไอ้ที่แย่ที่สุดนะคือการที่ monster มันมาเกิดข้างในฟาร์มเราเลยครับอันนั้นคือแย่ของจริงเนาะ เดี๋ยวนะผมคิดว่าถ้าเกิดผมทำสัก เดี๋ยว แล้วก็ ไม้ตรงนี้ เสร็จแล้วก็อ้าว what นะครับ ไม้มันเอาน้ำนะ บั๊กเหรอครับ มันเป็นบั๊กของเกมนี่เหรอ ดูนะครับ มันกันดีนะ น้ำหายครับผม โอ้โห แต่จริงๆน้ำมันยังอยู่ครับโอ้โหผมตกใจหมดเลยนะว่าน้ำหายไปนะครับนะเฮ้ย เก็บทุบอันนี้ทิ้งเนาะ ทุบอันนี้ทิ้ง โอเคเสร็จแล้วก็สร้างรั้วต่อกันเลย รั้วเดี๋ยวเอาอันนี้มาวางไว้สักสักตรงนี้แล้วกันนะ ตรงนี้ เรียบร้อยครับนะเสร็จแล้วก็อะ เดี๋ยวนะ หมดแล้ว ไม้ที่ผมตัดมาทั้งหมดนั่นหมดแล้วแล้วทำไม stick ผมได้มาเยอะขนาดนี้โอ้โห ผมน่าจะค้ามาเยอะเกินไปว่ะ stick อะ โอเคครับน่าไปตัดมาเพิ่มนะต้นเนี้ยน่าจะได้ครบละ ถ้าเกิด craft แค่ มา ถ้า craft แค่ wood plank เนาะ โอเคครับนะเข้าบ้านนะไป craft ของก่อน เดี๋ยววัวไปเหยียบข้าวผมอีกไม่ดีเลย เดี๋ยวในอนาคตเองก็จะต้องมาเป็น นะ เป็นข้าวเหมือนกันนั่นแหละข้าวของฉันยังไงล่ะ โอเคเนาะ ไป ปิดปิด ปิดคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะขอไปมันจะลอยทำไมเนี่ยเอ็งลอยได้ไงเนี่ย มี Discord แล้วนะเออ บอกเฉยๆครับไม่น่าจะมีใครเข้ามีแค่คุณคุณที่ตอนช่องผมอะนะที่เข้าเนาะเห็นอยู่นะ โอเคมันชอบผิดพลาดตลอดเลย โอเคครับเสร็จเรียบร้อยแล้วฟาร์มของเรานะผมคิดว่าผมจะปักทอสตรงนี้ด้วยอีกอันหนึ่งโอเคครับสำหรับวันนี้ผมมันก็จะเป็นคลิปสั้นๆถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กับกด sub ให้ผมเนาะก็ถ้าเกิดยังไม่ชอบก็ยังไม่ต้องกดก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ